สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม
สุดฮิต สุดปัง
ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก Valor Pass นะครับซีซั่นที่ 45 นะครับ ให้กับคนดูช่อง TMC นั่นเองนะครับ ก็คือคนที่ดูช่องผมนะครับบ่อยๆ แล้วก็มีการคอมเมนต์กับช่องผม แล้วก็มีใจจากช่องผมเนี่ย150 ใจขึ้นไป หรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่สมัครซูเปอร์ปลาร้าหมูสับทอดกระเทียมนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่านะครับใครจะได้ Valor Pass ซีซั่นนี้ไปนั่นเองนะครับ ก็กิจกรรมจริงๆกิจกรรมเนี่ยมีกิจกรรม อันนี้ด้วยนะครับเติมปองต้นเดือนแต่ว่าไม่ทำดีกว่าเพราะว่า <laughs> อยู่บ้านยายแล้วขี้เกียจมากนะครับโอเคเรามาดูกันเลยนะสำหรับรายชื่อก็จะมีคุณซินเอนิโอนะครับคุณอาร์โซเดียคุณสกาย1สกาย2เพราะว่าคุณสกายเนี่ยสมัครซูเปอร์ปลาร้าหมูสับทอดกระเทียม2รหัสนั่นเองนะครับแล้วก็มีคุณไทยสกายด้วยนะครับโอเค เรามาดูกันเลยว่าใครนะครับจะได้ Valor Pass ซีซั่นนี้ไป ไปดูกันเลย ตัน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 โอ้โห และคนที่ได้ Valor Pass ซีซั่นนี้ไปก็คือ คุณสกายนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนเป็นโปรนะทุกคน แต่ว่าบอกว่าเขาเป็นโปรไม่ได้ทุกคนเพราะว่านะครับ <laughs> เขาสมัครนะครับซุปเปอร์ปลาร้าหมูสับทอดกระเทียมหรือว่าการสมัครสมาชิกในระดับนะครับผมในระดับสูงถึง 2 รหัสเลยนะครับ ต้องยอมเขาจริงๆสำหรับคุณสกายในวันนี้นะจะถามว่าพี่ครับบางคนเนี่ยใจบ้าง300 400 แต่ว่าไม่มีชื่อในการสุ่มเพราะอะไรครับพี่ เพราะว่าผมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่า engagement หรือว่า ความสม่ำเสมอ ของการมาดูคลิปเนี่ยก็สำคัญด้วยนะบางคนเนี่ย บาบ้างมาขาดขาดหายอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้นะครับผมจะดู 10 คลิปย้อนหลังนะว่า 10 คลิปย้อนหลังอ่ะคุณมากี่คลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ Valor Pass ซีซั่นนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับคุณก็จะมีชื่อในการสุ่ม Valor Pass ซีซั่นต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งคุณสกายเนี่ยผมว่าให้เขาได้เถอะ <laughs> เพราะว่าคุณสกายนะครับโอ้โหสมัคร 2 รหัสผมมากี่เดือนแล้วไม่รู้นะ2 เดือนแล้วมั้ง นะครับสมัครมาเยอะมากนะครับฉะนั้นก็คือ <laughs> ไม่ได้สักทีก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสกายด้วยแล้วกันนะครับเอ้ยนี่กิจกรรมอะไรอะ วงแหวนเวทอ่ะเดี๋ยวนะ คือต้องขอบอกสรุปย่อๆคือผมมา เหมือนคุณสกายเคยทักมาด่าผมอยู่นะ ฉะนั้นเนี่ย ใช่เหรอ ใช่อันนี้ไหมราชาแห่งเซียน <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ สมมติคุณสกายนะครับอยากให้ผมส่ง Valor Pass นะครับ อันไหนให้นะครับ ให้ทำการนะครับ ส่งคัดลอกชื่อของตัวเองนะครับผมไปที่ นะครับ ตรงนี้แล้วกดคัดลอกชื่อนะครับ ผมคัดลอกชื่อนะ เสร็จปุ๊บ นะครับ ให้ทำการส่งมาใน Discord นั่นเองนะครับ ผมจะส่ง Valor Pass ไปให้แล้วกันนะ จริงๆอยากจะส่งให้ดูแบบ ตอนในคลิปมากเลย ทุกคนจะได้รู้ว่าผมมาส่ง Valor Pass ให้ทุกคนจริงๆนะครับ แต่ว่าเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่าคุณสกายก็เป็นพยานได้หลักฐานมันมีเวลาส่งอะไรมันมีอยู่แล้ว นั่นแหละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปส่ง Valor Pass ให้คุณสกายถ้าคุณสกายต้องคือผมอะต้องอยากส่งนะทุกคนแต่ว่าคุณสกายเองอะ มีหลายรหัสมากแล้วทุกคนผมไม่รู้ว่าส่งผิดไปนี่เดี๋ยวซวยเอานะครับ ให้คุณสกายแบบยืนยันก่อนนะว่า อยากได้ Valor Pass ซีซั่นไหนแล้วกันนะครับโอเค เรามาดูกันเลยว่าใครที่จบกันบ้างนะสวัสดีคุณ คิโรคุงเลยนะครับผมคุณคิโรคุงเนี่ยเดี๋ยวซีซั่นหน้าก็จะมีชื่อในการสุ่มแล้วนะครับผมเหมือนเอาคูปองไปโยนทิ้งแต่ถ้าสายเสี่ยงดวงอยากลองก็จัดไปครับนี่ สวัสดีคุณคิโรคุงด้วยนะครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะเปิดก่อนได้ปูดอะไรอ่ะ สวัสดีคุณสกายทันเดอร์ด้วยนะครับสกายทีนะครับผม โคตรจะไม่น่าเล่นเลยครับ สวัสดีคุณโจเซฟนะฮะ สวัสดีคุณซิเนโน่ด้วยนะครับ สวัสดีคุณอาร์เรีย สวัสดีคุณนินนับทุโนด้วยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า 56 สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณสกายด้วยแล้วกันนะครับที่ได้ Valor Pass ซีซั่นนี้ไปนั่นเองนะครับ ยังไงก็ส่งอย่าลืมคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งมาใน Discord ด้วยนั่นเองนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า เจอกัน